เคล็ดลับชี้ช่องรวยโดยไม่ต้องออกจากบ้าน วันนี้ทุกอาชีพเจอวิกฤต สถานการณ์โควิดทำให้ทุกคนสะดุดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณจะไปต่อหรือคุณจะพอแค่นี้ แต่ถ้าคุณอยากจะไปต่อเรามีวิธีการที่จะมาบอกคุณค่ะ ออนไลน์คือทางรอดและออนไลน์คืออนาคตนะคะสำหรับวันนี้ เคล็ดลับพิเศษที่คุณจะต้องมีก็คือต้องเอาตัวตนของคุณไปปรากฏอยู่ทุกๆแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube ไอ จี ไลน์ ช่องทางเหล่านี้จำเป็นที่สุดนะคะที่เราจะไปสร้างตัวตนและช่องทางที่ครูเล่ามาทั้งหมดนี่แหละคือช่องรวยของคุณ เพราะคนจะรู้จัก คุณหลายสิบล้านคนแล้วเขาจะซื้อของกับเราเมื่อเขาเชื่อใจเรานะคะฝากนี่คือเคล็ดลับชี้ช่องรวยเอาตัวตนไปอยู่บนโลกออนไลน์ในทุกๆแพลตฟอร์มเห็นไหมคุณไม่ต้องออกจากบ้านเลยคุณนั่งทำงานในบ้านคุณเปิดแอร์เปิดพัดลมเย็นฉ่ำไม่ได้ไปตากแดดตากฝนการออกมาสร้างตัวตนทำไมต้องออกมาสร้างตัวตนล่ะจำเป็นเหรออยู่เหรอที่จะต้องออกมาสร้างตัวตนฉันสร้างเพจเปิดหน้าร้านแล้วก็โพสต์รูปสินค้าโพสต์รูปที่ฉันต้องการขึ้นอยู่บนหน้าเพจก็พอแล้วจะมาเยอะมา เยอะแยะรุงรังมากมายทำไมปวดสมองอ่ะมีไหมสำหรับคนที่คิดแบบนี้ นะคะในวันนี้ค่ะนั่นคือเป็นแบบว่าคุณพอแค่นี้ถ้ามี mindset แบบนี้นะคะแต่ถ้าคุณอยากจะไปต่อคุณจำเป็นจริงๆที่จะต้องเอาตัวตนของคุณนั้นไปโผล่ไปขายไปให้ทุกคนเจอทุกๆแพลตฟอร์มคือเอาตัวคุณไปปรากฏให้คนเห็นและรู้จักคุณมากขึ้นในวันนี้ในหมู่บ้านในท้องถิ่นในสถานที่ที่คุณอยู่อะมีคนเจอคุณถึงพันคนไหมในหนึ่งวัน แต่ถ้าคุณเอาตัวตนของคุณออกมาทำให้คนรู้จักบนออนไลน์มากขึ้นโลกออนไลน์มีประชากรหลายสิบล้านคนแล้วทุกคนมีโทรศัพท์มือถือเล่นมือถือวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงอะแล้วคนจะรู้จักคุณมากที่ไหนได้ถ้าไม่ใช่ ออนไลน์ใช่หรือใช่คะอันนี้